การขายสินค้าที่มีทั้งกำไรและขาดทุนทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเคอันนี้จะเป็นการขายสินค้าอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะอันแรกคือซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มา 3,500 บาท แต่ยอมขายออกไปครับขาดทุน 12% แปลว่าอะไร ขาดทุน 12% แปลว่าเราจะขายเท่าไหร่ครับ ก็คือทุนนะทุน 100 เราจะขายเท่าไหร่ นะก็เอา100ตั้งลบกับ 12 นะครับต่ำกว่าทุนอยู่ 88 บาทโอเคไหมครับ ก็แปลว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ครับนะจาก 3,500 เราจะเหลืออะไรเหลือ 88% 88% ก็คือ 88 ส่วน 100 แล้วก็จัดการคูณกับใครครับคูณกับ 3,500 บาทนั่นเองนะครับนี่คือสินค้าชิ้นที่ 1 นะครับ0ตัด0ไปนะครับเอา 35 มาคูณกับ 88 นะครับได้ 3,080 บาทนั่นเองนะครับ โอเคจากนั้นสินค้าชิ้นที่2นะครับก็คือเขาขายกำไร 5% นะครับอันนี้คือขายซื้อคอมพิวเตอร์มา 34,000 บาทนะฮะขายได้กำไร 5% นะครับความหมายของกำไร 5% ก็คือทุน 100นะฮะขายเท่าไหร่ขาย 105นะฮะนั้นกำไร 5% ก็แปลว่ากำไรอะไรฮะ ได้เงินเท่าไหร่ครับ 105% นะฮะ 105% คือ 105 ส่วน 100 จัดการคูณกับใคร 34,000 บาทเข้าไป 0ตัดไป 20 หายไปครับเอา 105 มาคูณกับ 340 ได้อะไรเอา0มาก่อนแล้วกันนะ105คูณ34นะครับโอเคนะคำตอบก็คือเท่าไหร่
35,700 นั่นเอง
จากนั้นสินค้าทั้งสองมารวมกันเอาชิ้นที่ 1 ที่ 2 นะครับวันนี้เราได้เงินกี่บาทก็เอา 3,080 มาบวกกับ 35,700 นะครับคำตอบนะครับก็คือกลายเป็น 38,780 บาทนั่นเอง